อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอกับบางเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่กันในเกม Cocktail Midnight นะหรือว่าค่ำคืนค็อกเทลนะฮะก่อนอื่นก่อนที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังก่อนเลยนะครับวันนี้บังเริ่มต้นมากับทุน 300 นะสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถตามกันมาได้นะครับเกมนี้มีคนขอกันมานานแล้วนะแต่ว่าไม่ตรงช่วงเวลาสักทีวันนี้ตรงช่วงเวลาแล้วบังก็เลยมาจัดให้นะครับ ไปขออนุญาตเปิดไปที่ bet 20ก่อนเลยแล้วกันไป 10หมุน10ทีนะถ้าดีค่อยขยับ bet นะฮะสำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอ้โหก้อนใหญ่ก้อนโตดอกแรกเปิดกันมาก่อนเลยนะครับ bet 20แตก 3,664 นะครับโอ้โหรางวัล super mega นะฮะ อ่ะ มาต่อรอบ2 scatter 3ตัวงี้ เลยไป1โอ้โหเลยไปแล้วยังกลับมาให้นะครับ10หมุนทุกคน มาลุ้นกัน ว่าใน scatter จะคำนวณดีหรือเปล่านะฮะ มา ได้มา192ตัว A มี Y อย่างนี้ ดูเรื่องกระเบื้องแตกนะครับถ้าเกิดช่องที่มันตรงกับตัวคูณนะทุกคนนะมันจะ เพิ่มตัวคูณให้นะครับ มันตัดแก้วแตกอะทุกคนแล้วตัวคูณจะขยับไปหลังนะ งงหรือเปล่าได้มา640นะฮะ เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ช่องตรงนี้แตกใช่ไหมตรงนี้ก็เคยขยับมานะ โอเคคูณ8ไปดอกนี้ 5,568 นะครับโอ้โห ดูเรื่องกระเบื้องแตกนะครับสาวค็อกเทลวันนี้เล่นตามช่วงเวลานะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ได้มา 5,728 นะครับ โอ้โหแล้วมาแตกดีจริงๆมาทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ได้10มีวายมา โอ้โหแล้วมาหน่อยเพื่อนฟรีในฟรีหรือเปล่า scatter มาอีก1มา2โอเค โอ้โหมาดอกเดียวแล้วนิ่งเหรอเพื่อน มาซ้ำมาย้ำ840มีวายมาต่อทุกคน scatter มาอีก2ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะฮะ ได้มา 1,656 นะครับรางวัล super mega อีกแล้วนะโอ้โหแล้ววันนี้มาดีจริงๆ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังด้วยนะอยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ10หมุน10ทีเราได้มา 8,300 นะฮะ โอ้โหแล้วตอนนี้กำไรที่ 12,000 นะครับ ขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันโอ้โหเต็มจอเต็มแผงเต็มคาราเบลดอกนี้ 2,400 ตามมาติดๆทุกคนข้างนอกก็มีตัวคูณให้นะครับ ข้างในก็มีตัวคูณนะโอเคได้มา 3,544 โอ้โหแล้วตอนนี้กำไรที่ 10,000 เราจัดไปที่ bet 100เลยไหม เอา bet 100เลยแล้วกัน สัก7ทีไหม ปั๊บ มาอยู่ดอกแรก โอ้โห แล้ว scatter จะมาอีกหรือเปล่าเพื่อน ขาดอีกหนึ่งนะ แต่ไม่ลงไม่เป็นไรครับ ยัง combo ต่อเนื่องเรียบร้อย คูณ6ไปดอกนี้ 5,500 นะครับ ต้องลงแล้ว รอบนี้ต้องมาแล้วเพื่อน ไม่มีเชื่อมแล้ว โอ้โห ยังมีเชื่อมอยู่ แล้ววายแตก2ช่องอย่างนี้คำนวณแน่นอนครับ แก้วอย่างนี้ตัวแพงหรือเปล่า 6,800 ตัว A ช่องแรกมาก่อนไหม ไม่มานะครับ โอเค ไม่มาไม่เป็นไร ได้มา 14,940 นะครับ โอ้โห แต่ว่าเสียดาย scatter ไม่มาด้วยนะครับ โอ้โห แล้วตัวนี้กำไรที่ 30,000 นะ 30,000 นะฮะ bet สูงสุดอยู่ที่ 400 นะทุกคนนะ เอาเลยไหม 400 เนี่ย 200 ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค มา โอ้โห เลยไปหนึ่ง เลยไป โอเค นึกว่าจะเลยไป2ซะแล้ว โอ้โห เราเปลี่ยน bet ปุ๊บ scatter เข้าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิฮะ ได้มาอีก10หมุนนะทุกคนนะ บึ๊บ ค็อกเทลมีวาย2ช่องอย่างนี้คำนวณแน่นอนนะครับ 7,200 ทุกคน โอ้โห เล่นตามช่วงเวลารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับใครที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ได้มา 7,520 นะครับ สำหรับคนที่กำลังมามองหานะเว็บที่จะเล่นนะ บางก็แนะนำเลยนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเตือนที่สำคัญเล่นได้ถอนได้แน่นอนนะครับ ดอกนี้แตกแสนไปที่เรียบร้อย โอ้โห ต้มยำรวมมิตรดอกเมื่อกี้ตัวคูณเน้นๆนะฮะ ได้มา 137,920 นะครับทุกคน โอ้โห มานี้ก็หวานเจี๊ยบสิฮะ โอ้โห bet ร้อยแตกแสนนะทุกคนนะ โอเค เริ่มนิ่ง เหลืออีก2หมุน เฮ้ย 3หมุนนะ อยู่ไว้ช่อง2 scatter มา2ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค 15,760 นะครับ หลังๆเริ่มขึ้นหมื่นแล้วนะ สัก200,000ได้ไหมวันนี้ ขาดอีก 9,000 นะ มาได้หรือเปล่า โอเค 10 หมุนของเราได้มา 160,000 นะครับ 161,028 นะ เฮ้ย 110,000 160,000 161,280นะทุกคนนะ ตัวเลขมันเยอะไง โอ้โห นับไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะ วันนี้ได้กำไรมาที่ 191,000 นะครับ ก็ได้น่าจะพอใจแล้วทุกคน พอใจมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากให้บางรีเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บางด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ